ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพิเศษ ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี และลาวกาชาดของมาดามยู
วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดหนึ่งกับสาม จ่อหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง เน้นหนึ่งห้า หนึ่งแปด จ่อสามศูนย์ สามห้า เน้นสามสอง และสามแปด ชุดสามตัวตัดเล่น สองหนึ่งสาม
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ